ทุกคนผมมีสูตรสุ่มผลฮะ คือวันเนี้ย ผมอะ แบบว่าคือเล่นอยู่ดีๆใช่ไหม แบบว่า แบบว่าคือเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนั่นแหละแต่สูตรสูตรผมคือสูตรผมผมแบบว่าจะใช้อย่างเงี้ย แล้วพอผมทำไปใช่ไหม แต่ผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมได้ผลอะไร นี่ครับผมผมกดพอผมไปกดสุ่มปุ๊บนี่นะผมได้ผล อันนี้มาแบบสดๆร้อนๆเลยแบบได้มาได้ไงไม่รู้อะ คือผมไปกดสุ่ม เอ้ยแต่ไอตอนแรกใช่ไหมก่อนที่ผมจะทำสูตรเนี่ยผมไปฆ่าฟูจิโทระก่อน ผู้ที่ใช้ผลเลเฮโออะไอผลแรงโน้มถ่วงอะ แล้วผมก็มาทำสูตรอย่างเงี้ยแหละแล้วผมก็ได้เลยนี่แหละสูตรสุ่มผลผมลองไปดูเผื่อจะได้เดี๋ยวมันก็อาจจะอยู่ที่ดวงด้วยนะฮะ